สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ที่ วัดสะเหลี่ยมนะครับ นครพนม นะฮะ วันนี้ก็พาทุกคนมา ชม การแสดงคอนเสิร์ตของน้องต้นข้าวนะครับ เพิ่งมาถึงฝนตก เอ้ยนะ ฝนตกครับตอนนี้ จริงอ่ะนะครับ น่าจะมาถึงประมาณสัก4 โมงแล้ว แต่ระหว่างทางฝนตกนะ ก็รอให้ฝนซาก็เดินทางมา วันนี้นะครับงาน ฉลอง พัดยศนะครับ แล้วก็ มาชมคอนเสิร์ตของน้องต้นข้าวกัน นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้างานครับ ฝนยังตกอยู่เลย เอาคืนนี้นะครับก็มาชมการแสดงนะโชว์สุดพิเศษของน้องต้นข้าวนะครับ งานฉลองพัดยศตราตั้งนะครับ ที่วัดสระสี่เหลี่ยมนะครับ วันนี้ ระหว่างนี้ก็หวังใจอย่างยิ่งว่า ฝนน่าจะหยุด <laughs> ฝนยังตกปรอยๆอยู่นะครับแอร์ก็เพิ่งเดินทางมาถึง เก็บภาพบรรยากาศหน้างานให้ทุกคนได้ชมกัน โอ้ ฝนตกแล้วพี่ทำไงดี <laughs> ทำไงดีฝนตกเนี่ย โอ้วันนี้น้องต้นข้าวมานี่บ่มาแสดงคอนเสิร์ตบ่ น้องต้นข้าวรู้จักน้องต้นข้าวไหม โอเค พี่เขาก็ได้จะนี่อยู่ นี่ครับคอนเสิร์ตวันนี้ ตอนนี้กำลังลองเครื่องนะครับ
เพราะไม่สว่างเลยรถ
อ๋อ
เดี๋ยวดนตรีไม่เห็นไม่สว่างอ้อดีใจดีใจ
ครับ อ๋อครับ
เดี๋ยวขายไม่ได้มาทานกาแฟมา
อ๋อ
เดี๋ยวได้ออกรายการเนี่ย
ครับผม อ๋อครับผมครับผมฮะ
มาทานกาแฟมา
กาแฟโบราณแม่มาลี
กาแฟโบราณเนาะ
ครับผม
จะได้ออกทีวีมั้งไอ้
อ๋อเป็นกาแฟของคุณป้าเองเลยนะฮะ
มา
รับงานนอกสถานที่ราคาย่อมเยานะครับ อยู่หน้าเวทีวันนี้มุมนี้
เนสหรือโบราณ
โอ้โห
เอาเนสหรือโบราณ
โบราณครับผม โอ้ขอบคุณคุณป้าครับเลี้ยงกาแฟวันนี้
เรารถแล้วมันสวย
โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ฮะ
เป็นยังไงบ้างวันนี้คอนเสิร์ตน้องต้นข้าว
เดี๋ยว
โอ้โหดี คุณป้าชวนผมกินกาแฟครับ
จ้าจ้า
โอ้โห นี่ฮะชงเองขายเองเลย
ค่ะชงแบบไทยๆเลย
โอเค
จะได้ดังเลยคราวนี้แน่
ฮะ
ชอบหวานไหมคะ
อ่า อ่ะ
พอดีพอดี
พอดีพอดีครับผม นี่ <laughs>
<laughs>
โอ้โห
แม่ไม่มีใครมาโค้ดได้อย่างนี้เลย
เออ
ไปดูมันมืดเดี๋ยวไฟยังส่องเนี่ยเนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวไฟส่อง
เอาท่านผู้ชมผมเดินมาเจอป้าพอดีนะครับอ่ะวันนี้
ค่ะขอบพระคุณนะคะกาแฟอร่อยอร่อย
อ่ะ วันนี้ขายยันคอนเสิร์ตเลิกเลยใช่ไหมฮะ
71แล้วนะวันเกิดเมื่อวานเนี่ย
โอ
เราก็สู้เนาะ
้ ครับ
สู้แล้วก็น้ำมาเลี้ยงหลวงพ่อ พ่อก็ปลื้มเลย
อืม ครับผม
ฮะพ่อปลื้มมาก ไม่ให้หวานเนี่ยไม่รู้อะ
ฮะ
คุยกันไปอะไรไปอ่ะ นะกินอร่อยแล้วบอกโอ้ยเมื่อกี้บอกเดี๋ยวบอกว่ามีกาแฟอร่อยอร่อยนะ
ครับผม ครับ โอ้โหฝนตกจังเลยเนาะ
ไม่น่าหรอก
โอ้มันจะหยุดหรือเปล่าเนี่ย
แต่ก็ ดีที่ยัง ลดเนาะ
ฮะ
อ่ะ
ครับผม
ขอบพระคุณนะ คุณนะคะ
ครับผมขอบคุณครับผม
อ่ะเอวก็มา
ครับผม
แดงโซดาอะไรก็มีหมดนะเนี่ย
วันนี้มีกี่เมนูน้ำเครื่องดื่มมีกี่เมนู
หลายเมนูเลยเนี่ยน้ำส้มน้ำผึ้งมะนาว
ครับผม
โซดาน้ำอะไรของวัยรุ่นเนี่ย
วันนี้มาออกบูธที่ไหนครับ
วัดสติเลียม
วัดสระสี่เหลี่ยมงานฉลองพัดยศตาตรังของเจ้าอาวาส
งาน ค่ะ พูดไปก่อน
<laughs>
จ้ะก็เราก็ได้ยินดีมาได้มาเลี้ยง200แก้วมันเป็นวันเกิดด้วย
อ่า อ๋อ ครับผม
หลวงพ่อก็ดีใจโอ้ยยังมีกาแฟโบราณแม่มารีมาเลี้ยงพระ
ครับผม ฮะ
นะเราก็
อันนี้เป็นสูตรของคุณป้าเลยใช่ไหมครับ
เราทำมาเนี่ยเราจะต้องหมักก่อนกาแฟโบราณเนี่ย
อืม อ๋
ไม่หมักไม่ได้
อ อืม
ทุกอย่างชาไทยอะไรเราจะต้องหมักก่อนทุกอย่าง
ครับขายกับคุณลุงสองคนนี่เหรอ
เนี่ย อ่ะ
ขายกับคุณลุงสองคน
ค่ะค่ะลุงอู๊ดเนี่ย <laughs> นี่แหละ
โอ้นี่ฮะ สุดยอดเลย
โอ้ไปอยู่ใต้
อ่ะ ปกติขายประจำที่ไหน
อยู่วัดนาแหลมอะค่ะ
อ๋อ
แล้วเราก็พอมีงานหลวงพ่อจะโทรไปบอกว่า มีงานบวชงานศพ แล้วก็มีเนี่ยเขาจะเราขอเบอร์เหมานำ
อ๋อ ครับผม้ ทุกคนครับ FC ทุกท่านนะครับถ้าใคร ได้เห็นเนาะอยากอุดหนุน ป้ามารีนะครับก็ติดต่อกาแฟโบราณีแม่มารีกาแฟโบราณเนาะ
แบบโบราณแม่มาล
ก็ติดต่อตามเบอร์ในเขตของอำเภอดอนตูมนะไปได้หมดเลย
เหรอคะ
อ่ะวันนี้ก็มาชมคอนเสิร์ตของ สอนเพชรโชว์ด้วยนะครับแล้วก็วันนี้มีศิลปินดังน้องต้นข้าว
ค่ะค่ะ
ดวลเพลงชิงทุน
นี่ไงเราก็เตรียม
มาร่วมแสดงคอนเสิร์ตวันนี้นะครับ
นี่เราเตรียมพวงมาลัยเดี๋ยวเราก็จะไป ไปหานักร้องต้นข้าวแหละ
อ๋อเอามาอะไรมาให้กำลังใจน้องต้นข้าวด้วย
จ้าเดี๋ยวมีเนี่ยเดี๋ยวจะแม็กเงิน ให้กำลังใจเขา
อ๋อ ครับผม
เนาะ เขาก็สู้เราก็ต้องสู้
อืม
เนาะ ชีวิตเราทำนี้เราดีใจ
ครับผม
สมัยก่อนใช้เข็นนะอยู่ไว้ขวางอ่ะ
อืม
17 ปี
ครับ
นี้พ่อแม่ให้ที่ให้ทางแล้วก็กลับมาอยู่บ้านเรา
ครับ
อยู่ได้แล้วแรกๆร้องไห้เลยไม่ได้ตังค์
แล้วปัจจุบันยอดขายดีไหมฮะพอได้ไหม
ตอนนี้ดีอะค่ะ งานบวชอะไรก็ถ้าแดดร้อนๆก็เช้าๆได้3-4
อืม
พัน
อืม
งานบวชงานศพก็ร้อนๆอีกวัดหนึ่งอะนะก็ 2,000
ครับผม ครับผม วันนี้เป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวด้วยเตรียมบารายที่จะไปคล้องคอแล้วก็เป็นกำลังใจกับน้องต้นข้าว
จ้าแน่นอนเราต้องไปแน่นอน
โอเคเลย
น่ารักเนาะน้องต้นข้าวเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวจะไปเล่นไปอะไรด้วย
ครับผม ฮะ ฮะ
เนาะ
ขอบพระคุณครับผม
ค่ะขอบพระคุณนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรง
ครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ครับ
ดูในโทรทัศน์ประจำเลยต้นข้าว
โอเค <laughs> นี่ฮะก็เป็นแฟนคลับ FC ของน้องต้นข้าวด้วยครับกาแฟโบราณแม่มารี นะครับวันนี้อยู่ข้างๆเวทีนี่เอง
กาแฟร้อนไข่ลวกเจ้าจ๋า
วันนี้ใครมาชมคอนเสิร์ตก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับของแม่มารีเป็นสูตรเฉพาะของแม่มารีเองเลยนะฮะวันนี้
ราคากันเองเราไม่ได้คิดแพง
ผมก็เดินผ่านมาพอดีเจอนะฮะแล้วก็วันนี้
ถ้าหิวน้ำเดินเข้ามานะไม่ต้องมานะคะ
ได้ครับคุณป้าครับขอบพระคุณมากๆเลย
เดินเข้ามาทานได้เลย
นะฮะ
กาแฟร้อนก็มีนะ
วันนี้ก็มาชมคอนเสิร์ตของน้องต้นข้าวกัน
อยู
นะครับ
่
<laughs> ขอบพระคุณครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผม เอานี่ก็เป็นบรรยากาศฝนตกนะครับทุกคนครับ ก็ ตอนนี้กำลังรองเครื่องเสียงเนาะ รอชมกันนะครับวันนี้ บรรยากาศเป็นอย่างไร นะรับชมผ่านไลฟ์สดช่อง YouTube มานาสตอรี่ได้นะครับ